สวัสดีครับพบกับป้าหมึกอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ป้าหมึกมีขนมมาใหม่อีกแล้วนี
เย่้
เมื่อวานเราไปเดินโลตัสแล้วเราไปเจอมาโชกี้โชกี้
อือฮึ นี
ตอนนี้เขาแถมอะไรเนี่ยพัฟฟี่สติ๊กเกอร์โปเกมอน
่
Sun and Moon
ใช่แล้ว มันคืออะไรนะ
นี่
พัฟฟี่สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ก็ไอสติ๊กเกอร์แบบนูนๆที่มันเหมือนเขาเรียกกันบีบได้นิ่มๆนิ่มๆอะไรเงี้ยอ่านั่นแหละเขาเรียกพัฟฟี่แหมตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะฟรีหนึ่งซอง
อ๋อเหรอ อ๋อ อ่ะฮะ
อ่าเท่ากับซื้อ
เท่ากับว่าเราจะได้สิบสามอัน
ใช่ราคาสี่สิบเจ็ดบาทเมื่อวานเราซื้อมา
อือฮึ
นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง
ใช่แล
เราไม่รู้อะไรเลยนะใครรู้อะไรก็บอกว่าหมึกได้นะมีกี่บงกี่แบบอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะบอกข้างในหรือเปล่า
้ว <laughs> อันนี้เขาเขียนป้าเขาไม่ได้เขียนเลยเหรอที่ซองด้านหลังเขียนไหม
ใช่ก็ไม่ได้เขียนอะไรอ่ะเขาก็บอกว่าแค่ฟรีพัฟฟี่สติกเกอร์โปเกมอน Sun and Moon
อื
เดี๋ยวดูก่อนนี้ข้างหลังมีไหมตรงนี้ก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ม
ข้างหลังก็มีเขียนนะแต่เขาบอกวันผลิตเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาแกะดูอีกในซองดีกว่านะอาจจะ
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวมาดูข้อมูลในซองกันดีกว่าเดี๋ยวลองแกะดูก่อน
อือฮึ
นี่ มันก็เป็นซองแบบนี้นะนี่ถ้าซองขายปลีกก็น่าจะขายห้าบาทนะ
ใช่
ใช่
ซองเล็กอะเนาะไม่ใช่ซองใหญ่
ซองมันจะสั้น ถ้าเกิดซองที่เราเคยเห็นเพื่อนๆเคยเห็นในเซเว่นอ่ะมันจะยาวกว่านี้
อืม อ่ะฮะ
อันนั้นเขาจะขายสิบสองบาท
ใช่
เออไม่รู้ว่าจะมีขายได้ป่ะนะแต่เรามาดู ซองนี้ก่อน
ไปดูแล้วในเซเว่นน่ะยังไม่มาแถวบ้านเราอะแต่อันนี้
อื ม แถวบ้านเราอาจจะมาช้าอ้าวไม่เห็นมีเลย
อืม ดึงออกมากันสิ
โอ
มีไหม้
ยเขามีอันเล็กๆแค่นี้เอง
ไหนอะ
นี่ไง
ไหนเทียบกับฝ่ามือดิ แค่นี้เองอะ
เอ็งว่าของแถมห้าบาทแล้วกันอันนี้อยู่ไหนโอ้อยู่ท่านี้ เขียนอะไรเนี่ยดันโกโล่เหรอ บอกกับหัวอยู่
เออ เนี่ย
<laughs> อันเล็กๆน่ารักเมื่อกี้ว่าในซองมองไม่เห็น
เออแค่นี้เองอะ
ใช่เดี๋ยวละเดี๋ยว
มันก็จะเป็นนิ่มๆใช่ไหมไหนลองแกะดูแกะดูดีกว่า
ใช่ แกะดูก่อน เดี๋ยวก่อนอยู่ตรงไหนวะวิธีแกะ นี่ โอ้ย
อะไรอะ
มันเป็นอย่างนี้เลยคือถ้าถ้าแกะนี่ก็แปะเลย
ใช่ไง
โอ้ยเรานึกว่าจะแกะออกมาดูได้ไอ้นี่ก็คือสติกเกอร์อยู่แล้วนี่คือแผ่นด้านหลังของมัน
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดแกะก็คือต้องเอาไปแปะเลยเนี่ยเนี่ย
อืมมีเบอร์มีอะไรบอกไหม
เดี๋ยวเราดูข้างหลังก่อนเขาเขียนไว้แล้วโอ้โหสายตาปลาหมึกก็ดีมากเลยนะสติกเกอร์โฮโลแกรม
<laughs>
มีสะสมสองร้อยแบบ
โอ้
Premium The Series Sun and Moon มีสะสมสองร้อยแบบคำเตือนห้ามเอาเข้าปากอมหรือกินหรือกลืนหรือห้ามติดใกล้ตาแจกฟรีห้ามจำหน่ายโอ้แม่เจ้าสองร้อยตัว
ไหนขอดูข้างหลังหน่อยหันข้างหลังให้ดูหน่อย
ข้างหลังข้างหลังโอ้โหจะมองเห็นด้วยเล็กมาก
ตัวหนังสือ อุ้ยตัวมันเล็กมากอะ นี่ค่ะ ไหนอะสองร้อยบาทเขาเขียนตรงไหน
โอ้โหอันเล็กๆตรงนี้เลยนี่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 นิดนึงเนี่ยนะ เดี๋ยวให้เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ นะ ใครอ่านเห็นบ้าง
เออ
ก็เห็นอยู่ เห็นอยู่
อืมเห็นอยู่
นะคะ <laughs>
โอ้ยสองร้อยแบบค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่ากล่องหนึ่งเราจะได้กี่แบบถ้าเกิดมันไม่ค่อยซ้ำก็ก็พอจะน่าซื้ออยู่นะ
ใช่
สำหรับแฟนๆ เอ้ยมันเป็นโฮโลแกรมเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันมีมีวิงวิงเหมือนกันนี่ไงนี่ไงเนี่ย
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อือหือ เออ เออ
พอดีมันเป็นสีน้ำตาลไงมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเราลองดูรูปอื่นดีกว่า
ใช่ใช่ อือหือ
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในซองแล้วกันไม่ได้เก็บในซองเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะแผ่นรองสติกเกอร์เลย
ใช่ อาจจะขาดจะหายได้
ตอนแรกเราคิดว่าเหมือนเนี่ยเป็นตัวเนี้ยเราวางมาในนี้อีกทีนึงแล้วก็หยิบออกมาได้ที่ไหนอ้าวถ้าหยิบออกคือมันเปิดแกะเลยโอ้ยปิวด้วยเดี๋ยวกัน
<laughs> มันเบา
มันเบามากเดี๋ยวมาดูในซองดีกว่าถ้าอย่างนี้อยู่ในซองเราน่าจะส่องได้นะ
ได้เหรอ
เดี๋ยวกัน
ลองดูสิ
ลองดูซิ
ส่องได้เปล่า
อ๋อไม่ได้เขาเอาไว้ข้างหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวก็แหมซองมันหนาขยับยากแกะดูแล้วกันง่าย
<laughs> เขาก็ป้องกันการส่องมาแล้วระดับหนึ่งแหละ
เออใช่ไหนเทคนะ นี่ อะไรยุนเกเลอร์โอ้โหอ่านก็ไม่ค่อยจะออก
เขาไม่มีชื่อ เอ้ย ไม่มีเบอร์บอกนะ แต่เป็นบอกชื่อแทนเนาะ
ใช่เป็นบอกชื่อแทนหรือว่าอาจจะมีตัวละครสองร้อยตัวเลยหรือเปล่า
อือหือ
เพราะว่าโปเกมอนซันมูนเนี่ยมันมีตัวละครเยอะมาก
อ่ะ วางไว้ตรงนี้นะ
อ่า
นี่
อาจจะแบบว่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำไงไม่มีตัวไหนซ้ำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีท่าเดียว
อืม
ท่าเดียวท่าเดียวเอาออกมา
แต่สมมุติในกล่องหนึ่งที่เราซื้อมาเนี่ย ไม่ซ้ำเลยถือว่าน่าเก็บนะ
ใช่ใช่มันก็ยังมีโอกาสลุ้นนี
<laughs> หวังสูง่ไปวะเนี่ย ไม่ซ้ำเลย
อิชิมาริอิชิมารินี
ไหนขอดูหน่อย
่
ขอดูใกล้ๆหน่อย
อ่าดูใกล้ๆหน่อย
นี่ น่ารักนะเนี่ยอันนี้มันจะมีวิงวิงตรงจมูกแล้วก็ตัวปะ
ใช่ใช่
น่ารักอยู่นะ แต่ว่าต้องเก็บดีนิดนึง
ใช่ใช่ต้องเก็บดีๆเลยแหละ
อันเล็กด้วย
อุโซมาอะไรเนี่ยอิโซมาฮาจิแล้วเนี่ยอ่ะ
อือหือ
เราเอาไปส่องเอาไปส่องอะไรเล็กๆไม่ได้เล็กเอาเลยอันนี้อาจจะดูแน่นหน่อย เล็กเล็ก
เออ อันนี้เหมือนเป็นต้นไม้มะ
แต่โอเคมันเป็นขนมที่แบบว่ากินได้ง่ายเพราะเป็นช็อกโกแลตไงเก็บได้นานใส่ตู้เย็นก็เก็บได้นาน่
อืม น่ารักอยู
อืม อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
เฮ้ย นี่ก็ยังไม่ซ้ำกันเลยนะ
ใช่ห้าใบแล้วยังไม่ซ้ำโอ้ยมันมีตั้งสองร้อยนะเธอ
ลูลีเน่ป่ะ ลูลีเน่
ไม่เคยไม่เคยดูด้วยเลยไม่เค่ยรู้
นี นี่ได้ห้าแบบไม่ซ้ำแล้วนะคะ
นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ซ้ำ
เอ้ย อันนี้โอเคอยู่อ่ะ
ตัวนี้อะไรเนี่ยกันเทิลกันเทิล
<laughs>
ถ้าใครชอบ Pokémon Sun Moon ก็ไปสอยกันมาได้
ใช่แล้ว
อืม โหแต่สองร้อยแบบเราต้องคิดก่อนเพราะว่ามันมีหลายตัวที่เรายังไม่ครบ เยอะ
เอ้ยแต่แบบว่าถ้ามันไม่ซ้ำมันก็น่าลุ้นเก็บอยู่นะเนี่ย อันนี้ถือว่าดีนะ
ใช่ใช่ ถูกเพราะว่ามันก็มีโอกาสครบง่ายหน่อยไง
อืม
โหแต่ตั้งสองร้อยนะ
ไม่เหมือนตอนแททูแททูแบบซ้ำเยอะมาก
ใช่ถ้าถูกซ้ำเยอะมากอันนี้โกลสอันนี้โกลส
แททูตอนนั้นก็สองร้อยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ใช่มั้งจำไม่ได้แล้วด้วยความจำ <laughs> ความจำไม่ค่อยดีช่วงนี้
เออมี
ของมันเยอะของมันเยอะ
มีโฮโลแกรมทุกตัวเลยนะ
อืมเหมือนเป็นโฮโลแกรมทุกตัวไง
อืม
อืม โอ้เนียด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 ไม่มีเบอร์บอกแต่ว่าบอกชื่อน่าจะไม่ซ้ำอ่ะกะแล้วว่าต้องมีทุกตัว
เอ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก นี
กะ กะว่าใครไม่ใช่แฟน
่
Pokémon แล้วเก็บตัวนี้ก็จะจำชื่อได้เลยนะเพราะต้องอ่าน่ชื่อ
ใช
นี่โอ้ฮอยคิงแต่นี้เหมือนเขาเขียนว่าคอยคิงอ่ะจริงๆมันชื่อฮอยคิงไม่ใช่เหรอ
เหรอ ไม่รู้
เราก็ไม่ค่อยแฟนพันธุ์แท้ด้วยนะลอง ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ช่วยบอกป้าหมึกด้วย
มันอาจจะแล้วแต่การออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่วยบอกด้วย
เออก็ลองบอกด้วยว่าเอ้ยเขาเขาออกเสียงกันยังไง
ใช่
ว่าจำได้ว่าเขาเรียกฮอยคิงนะทำไมเขาเขียนคอยคิง
<laughs> เนี่ยยังไม่ซ้ำเลยนะ
ใช่อ่าอย่าทักเด็กอย่าทักเด็ก
<laughs> มันมาเลยเหรอ
ใช่ว่าจะจูริเน่เลยทักปุ๊บแบบว่าเอ้ยไม่ซ้ำเลยนะโตเลย
จูลีเนหรือลูลีเน
เออ
อ่ะ แล้วแต่จะเรียกน่าจะเป็นลูลีเนป่ะ
แต่จำได้ว่ามันเป็นเออลูริเน่บอกไม่รู้อันนั้นนะไม่รู้มันจะเหมือนเป็นลอลิงหรือเป็นจอจานอาจจะเป็นลูลอลิงนะ คุ้นคุ้นอยู่ นั่น พอทักนี่ติดมาต่อเนื่องเลยมาต่อเนื่องเลย
<laughs> เราจะไม่พูดถึงมัน
ถูกไม่ได้โอ้โหพูดไม่ได้เลยพอพูดว่าไม่ซ้ำนี่นะปื๊บเลย
เนีย นะ
อืม
มา
อ่าตัวนี้ไม่ไม่ซ้ำ โมคุโร่ แต่ว่าจำได้ว่าไม่ได้ออกเสียงแบบนี้นะ เหมือนเขาออกเสียงไม่เหมือนกันมั้ง <laughs> ลองดู
อ่าฮะ นี
ถ้าตัวไหนออกเสียงไม่ตรงก็เราลองบอกป้าหมึกมาก็ได้นะ
่ สวยอ่ะ
อืม
เฮ้ย พอมันเยอะๆมันก็น่าเก็บอยู่นะ
มันก็สวยดีอ่ะต้องหาที่เก็บอ่ะอะไรเนี่ย
ติดเลยไหมล่ะสองร้อยติดผนัง
แกนบูโอ้ยเดี๋ยวมันก็หลุดไม่เอาหรอก
เออใช่
เดี๋ยวเขาเก็บใส่สมุดดีกว่า
เออ พอกาวมันเสื่อมมันเนาะโอ้ย ตัวนี้น่าดู
ใช่
ดู
หมดแล้วสิบสามอันได้สิบเอ็ดแบบ
นี่นะคะ ตามนี้เลย
ใช่ตามนี้เลยเพราะว่าได้ซ้ำมาสองอัน
อือฮึ
เราได้แถมมาห่อหนึ่งไง ก็ใครชอบก็ไปหาเก็บกันได้ แต่ตอนนี้เราเจอแล้วที่โลตัส
นะ ใช่ แพ็กเกจนี้ นี่กองอย่างนี้ขนมเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่ นี่นี่ต้องดูซองด้วยนะเพราะว่าโชกี้เขามีขายเยอะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดไม่มีอ่ะเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นซองเปล่าๆแสดงไม่มีแถม
สติกเกอร์แปะอืม
อ่า ต้องต้องดูด้วย สติกเกอร์ฟรีสติกเกอร์อะไรเนี่ยฟรีพัฟฟี่สติกเกอร์ Sun and Moon นี่โปเกมอน
อ่าฮะ น่ารักอยู่นะ
ใช่
ไปตามเก็บกันได้
ดูให้ดีนะ ถ้าเกิดไม่มีถ้าไม่มีไม่ต้องซื้อนะ เพราะอาจจะเป็นรุ่นรุ่นเก่า เพราะรุ่นเก่ามันไม่ได้แถมอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นซองเขาเรียกอะไรนะ
อือฮะ
เป็นซองเปล่าๆเดี๋ยวซื้อมาเฮ้ยปลาหมึกหลอกอันนี้ไม่เห็นมีเลยโอ้ตายเลย
อื ม แล้วเดี๋ยวถ้าเซเว่นมีที่เซเว่นออกรุ่นนี้เนาะ
ใช่ใช่
เราจะซื้อมาแกะให้ดู
ใช่เดี๋ยวเราซื้อมาแกะให้ดูเพราะว่าเซเว่นอาจจะใส่ใส่สองสองชิ้นมั้งเพราะว่ามันจะเป็นแท่งยาวๆสิบสองบาท
อืมใช่สิบสองบาท
ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันแต่ถ้าถ้าเจอจะซื้อมา
อืม ตอนนี้ยังไม่เจอไง ยังไม่มี มันเป็นรุ่นที่ไม่ได้แถมเนาะตอนเนี้ย ที่เซเว่นอ่ะ
ใช่ใช่ในเซเว่นมีมันไม่มีขายอยู่นะแต่ยังไม่ได้แถม ก็เราต้องบอกเวลาจะซื้อของอ่ะ
อืม
ต้องดูให้ดีด้วยนะ ถ้าเขียนว่าแถมอะมีเพราะถ้าเกิดว่าไม่เขียนว่าแถมอะมันจะไม่มีไง
อือฮึ ใช่
อ่า เพราะงั้นรักษาสมห้ามพลาด
จ้า
อ่าโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป้าหมึกด้วยนะครับ
คร
แล้วเจอักันคลิปต่อไปคร
บ บ๊ายบัาย
บ บ๊ายบาย